สวัสดีครับผม ผมเซลล์นบจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ วันนี้ก็มาพบกับเจ้าคันนี้อีกคันหนึ่ง อ่าเป็นรถที่แต่งล้อการส่งมอบเรียบร้อยแล้ว เป็น สี่ ประตูตัวเตี้ยนะครับ สองจุดสอง เกรด S นั่นเอง รถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สองจุดสอง เกรด S ตัวเตี้ย คันนี้นะครับผมจัดโปรอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ค่างวดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทนะฮะ แปดสิบสี่ งวดหรือว่า เจ็ด ปี รถรุ่นนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยจะเป็นตัวสีขาวนะครับ แล้วก็เจ้าสีนี้สีบรอนซ์เงิน แล้วก็อีกสีหนึ่งสีเทาเอลบูทนะครับ ราคาจะบวกเพิ่มจากสีขาวขึ้นมาอีก เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ แต่ว่าใช้โปรโมชั่นเดียวกันเลย สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในส่วนของค่างวดสีบรอนซ์เงินกับสีเทา ค่างวดจะเพิ่มจากตัวสีขาวขึ้นมาอีกประมาณเพียงร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง ซึ่งในรายการตกแต่งต่างๆนะครับ ได้เหมือนกันทั้งหมดเลย ไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรนะครับ ตัวแรกนะครับ โปรโมชั่นที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ก็คือตัวการเปลี่ยนล้อแม็กตัวนี้นะฮะ อย่างคันตัวอย่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กตัว ที อี ก้านยกนะฮะ เป็นดำเงา อ่า คันนี้มีการโหลดจัดทรงสวยๆเลย ก็อยู่ในโปรโมชั่นทั้งหมดนะครับ นอกจากเปลี่ยนล้อแม็กแล้วนะฮะ ลายล้อแม็กเนี่ยลูกค้าเลือกได้ การจัดทรงต่างๆนะฮะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลย จะจัดทรงกี่นิ้ว จัดทรงนี่ก็หมายถึงการโหลดนะครับ จะโหลดกี่นิ้วลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ โหลดให้ฟรี จัดทรงให้ฟรี แบบลายล้อแม็กก็เลือกได้ ขนาดยางเลือกได้ แต่ถ้าลูกค้าไม่เลือกรับเป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ไม่เอานะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นส่วนลดเพิ่มเติมก็ได้ หรือไม่งั้นลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็ได้นะครับ อยู่ในโปรโมชั่นเดิม นะฮะ เงินดาว สามหมื่นเก้าพัน เท่าเดิม ค่างวดเท่าเดิม ลูกค้าบริหารจัดการได้เลย นี่คันนี้สวยๆเลย คันนี้โหลด โหลดด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยโหลดสองนิ้ว ด้านหลังเนี่ยสาม สามนิ้วนะฮะ โหลดหน้าสองหลังสามนั่นเอง คันนี้จะใส่ยางหนานิดนึงนะครับ ก็การขับขี่ก็จะแบบสบายๆเลย นิ่มๆเลย ส่วนรายการของแถมอย่างอื่นนะครับ ฟิล์มกรองแสงเนี่ยมีให้นะฮะ เป็นฟิล์มเซรามิกยี่ห้อไฮคู ลูกค้าก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้เลย จะเลือก เปอร์เซ็นต์ฟิล์มกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เลือกได้เลย นะครับ ในส่วนของคิ้วกันสาดพวกนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ จะมีแถมให้ แต่ว่ารถคันนี้ลูกค้าไม่ใส่นะฮะ ก็สามารถแลกเป็นส่วนลดเพิ่มเติมได้เลย กระบะไลเนอร์มีให้ครบเรียบร้อย ฟรีค่าจดทะเบียนประกันภัยชั้นหนึ่งกรอบป้ายผ้ายาง ฟรีค่าจดทะเบียนนะครับ กล้องหน้ารถล็อกเบรกคลัตช์มีแถมให้หมดเลย อ่า อันนี้ก็จะพามาดูแต่ภายนอกนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อย ลูกค้าที่กังวลในเรื่องของการถอยหลังต่างๆ ก็สบายใจได้เลย มีกล้องถอยหลังมาให้ครบเรียบร้อย กับโปรโมชั่น สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับรุ่นนี้ สี่ ประตูเกรด S หรือว่า สี่ ประตูตัวเตี้ยของเรานั่นเอง อ่า โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปดูรถรุ่นอื่นๆอีกนะครับ การตกแต่งสวยๆ ลูกค้าก็สามารถสอบถามโปรโมชั่นกับผมได้เลยเซลล์นพนะฮะ เบอร์โทรอยู่ในคลิปนี้แล้ว วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม